เรียกว่าสำหรับท่านใดที่มาชมวันนี้แล้วนะคะ มาชมคุณแจมคุณฟิล์มแล้ว อยากให้มาอีกนะคะ อย่าลืมไป request กับทางผู้บริหารหรือว่าพนักงานนะคะ ที่ Sexy Red ของเราสาขาสีลมอยู่ตรงนี้เลย อาคาร Liberty Square โอเคค่ะ เดี๋ยวขอภาพคู่นะคะ คุณฟิล์มและคุณแจมค่ะ น่ารัก ค่ะนะคะเดี๋ยวให้คุณแจมคุณฟิล์มได้แสดงความยินดีนะคะ แล้วก็กล่าวถึง Sexy Red Health and Wellness นะคะ ในการให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ
ก็ดีใจด้วยนะครับ ก็ หก ปีแล้วก็ขอให้ทาง Sexy Race นะครับ ก็อยู่คู่กับลูกค้าที่น่ารัก แล้วก็ให้บริการลูกค้าคนใหม่ๆ ให้บริการที่ดี แล้วก็อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะครับ
เชิญคุณแจมค่ะ
ครับผมก็ยินดีด้วยนะครับกับ หก ปีเนาะก็อยู่โอ้โหอยู่ถือว่ายาวนานนะยาวนานนะครับยินดีด้วยนะครับกับ
ค่ะ
Sexy Red นะครับอยู่คู่ๆกับชาวไทยแบบนี้เป็นนานๆก็ใครที่รักสุขภาพนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายหรือไม่มีเวลาพักผ่อนอย่างเงี้ยก็มาปรึกษาทาง Sexy Red ได้ครับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกโอ้โหหลายๆท่านเลยที่ให้คำแนะนำได้นะครับมากันเยอะๆนะครับนะครับ เร็วเร็วๆนี้ได้ดูแน่นอนนะครับเข้มข้นแน่นอนนี้บอกเลยว่าพูดอะไรเยอะไม่ได้พูดไปนิดๆหน่อยๆคือ spoil แน่นอน นะครับแล้วก็
เพราะว่ามีนิดเดียว
ครับ <laughs> เดี๋ยวไว้รอดูไว้รอดูสนุกแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนครับเรื่องนี้
ค่ะ คุณเชิญคุณฟิล์มค่ะ
ก็ฝากผลงานไปแล้วนะครับ ก็ฝาก Sexy Race ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ฝาก Sexy Race ไว้ด้วยนะครับ คิดไม่ออกบอก Sexy Race นะครับ
นี่ถ้าเกิดอยากมาที่สาขาสีลมอยู่ใกล้ๆนี่เลยค่ะ Liberty Square นี่เองนะคะ
ชั้นสองนะครับ
ใช่แล้วหรือว่าจะไปที่พุทธมณฑลสายสี่ก็อยู่ที่ The Float หรือเกตเวย์เอกมัยอยู่ที่เอกมัยนะคะ อยู่ที่อาคารบางกอกเมดิเพล็กซ์นะคะ อยู่ตรงข้ามกับเกตเวย์เอกมัยอีกหนึ่งสาขานั่นเองนะคะ ใช้บริการได้ทั้งสามสาขาเลย ในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณฟิล์มและคุณแจมมากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณคร
เอาละค่ะ เดี๋ยวัให้คุณแจมคุณฟิล์มนะคะ
บ
ไปถ่ายรูปกับ ของขวัญนะคะที่ทางแฟนคลับได้นำมามอบให้นะคะเรียนเชิญด้านล่างนะคะ ขอบพระคุณค่ะแล้วก็กดไลค์เพจ Sexy Red แล้ว inbox ไปบอกแล้วกันนะจ๊ะว่าอยากให้ใครมา ใครกดไลค์แล้วบ้างอะ Sexy Red อะค่ะ กดไลค์แล้วนะชัวร์นะ โอเค น่ารักมาก โอเคค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวรอน้องแจมสักครู่นะคะ สำหรับน้องฟิล์มแฟนคลับอยู่ด้านนี้นะคะ น้องแจมอยู่ด้านนู้นนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง นี้อย่าลืมนะคะ ใครยังไม่ได้จองบัตรมาเก๊านะคะ fan meeting ที่มาเก๊าก็ จองได้ น่ารักมากเลยอ่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะดูแลสุขภาพกันลดทะลุพิกัดเลยนะ ตอนนี้ละค่ะ เป็นโอกาสดีของคุณแล้วค่ะ นะคะ เรียกว่าอยากได้โปรโมชั่นส่วนลดเอาแบบเยอะๆ ตอนนี้ละค่ะ วันสุดท้าย ชั่วโมงสุดท้ายแบบนี้ละค่ะ บอกพี่เซลเราได้เลยนะคะ บอกทีมงาน Beauty Expert ได้เลยว่ามีส่วนลดอะไรบ้างมากระซิบมากระซิบ อันนี้แอบบอกนะ <laughs> รีบบอกได้เลยนะจ๊ะ อ่ะตอนนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ ยังอยากจะไหนลูกของน้ำเออคุณแม่น้ำเพชรอยู่ไหนคะคุณแม่น้ำเพชรแม่ โอ้โห แม่ไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าอยากให้คุณฟิล์มคุณแจมมาอีก คุณแม่ต้องแบบว่าไปกดกดโหวตคุณฟิล์มคุณแจมแล้วนะ เออ Happy Square ชั้นสองโอเคนะ อ่ะตอนนี้นะคะสำหรับแฟนคลับท่านใดนะคะที่มอบของให้กับคุณฟิล์มและคุณท่านอื่นนะคะ ได้ขึ้นมามอบด้วยได้เข้ามามอบด้วยนะคะ มอบได้เลยนะจ๊ะ มอบได้เลยค่ะ น้ำเพชรมอบหรือยังลูก อ่ะน้ำเพชรมา น้ำเพชรนี่ได้ทางลัดมา เดี๋ยวพี่พาออก แม่อยู่ไหนนะคะแม่ เอาแม่อยู่ตรงนี้แบบว่ามือสั่นละ ชูจนกล้องแบบว่าสั่นเลยนะคะ เด็กๆน่ารักมากนะคะ ทุกคนเกิดว่าใครนะคะที่ยังไม่รู้จะให้อะไรคุณแจมคุณฟิล์มดี ง่ายๆเลย เดินไปซื้อไฟฟู่นะ เดินไปซื้อไฟฟู่นี่เลยค่ะ บูธด้านข้างเนี่ยเอามาให้คุณแจมคุณฟิล์มยังทันนะคะ ยังทันนะ โปรตีนอุ้ยนี่เลยพอบอกไฟฟู่ไฟฟู่เข้ามาก่อนไฟไฟฟู่นี่คืออาหารของน้องฟิล์มถูกไหมแม่หนูก็ตกใจบอกอาหารแมว ซื้อไฟฟู่มาฝากน้องน่ารักมากเลยนะคะ แอบบอกคุณฟิล์มนิดนึงไฟฟู่เนี่ยมีประโยชน์มากๆ เป็นเต้าหู้ทอดกรอบนะคะที่เรียกว่าทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะ แฟนคลับนำมามอบให้ มีใครซื้อไฟฟู่มาอีกไหมคะ เอามามอบให้ได้นะ ถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้กับน้องแจมน้องฟิล์มวิ่งไปซื้อไฟฟู่ยังทันอยู่ เอาละค่ะด้วยมอบของรางวัลที่ระลึกของขวัญที่ระลึกนะคะ ให้กับคุณแจมคุณฟิล์มนะคะ น่ารักมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวกันนะคะ ของน้องฟิล์มอ่า แจมค่ะด้านบนของแจม มีมีช่อดอกไม้นะคะ โอ้ อ่ะตอนนี้นะคะต้องขออนุญาตนะคะสำหรับท่านใดที่ มอบของ
哎呀妈，九九没有带礼物啊！
ใครยังไม่ได้มอบของเอ่อของขวัญนะคะ เชิญด้านนี้เลยนะ
站在这里来。是我卡吗？棒棒糖还有吗？还有一串儿吧，还有一串儿。
แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่
然后人家都是在
บอกว่าอยาก save รูปตัวเองนะคะ เข้าไปที่เพจ Sexy Lace Health and Wellness นะคะ กดไลค์เรียบร้อย save รูปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการลงรูปไว้ที่เพจด้วย แล้วก็ถ้าหากว่าคุณอยากให้เราไปกดไลค์คุณด้วยเหมือนกันนะคะ ลงรูปวันนี้แล้วอย่าลืม แฮชแท็ก Sexy Lace ให้ด้วยนะคะ แฮชแท็กให้เราด้วย จะได้ตามไปกดไลค์ให้ได้ หรือว่าจะลงคลิปลงมีมอะไรก็ตามเนาะแฮชแท็ก Sexy Lace ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
送礼物，然后我就在原地站着，好尴尬呀，你懂吗？
ใครยังไม่ได้มอบนะคะ พยายามแทรกตัวขึ้นมานิดหนึ่ง ค่ะ ส่วนท่านที่มอบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอความกรุณานะคะ เดินถอยหลังนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านที่อยู่ด้านหลังได้ขึ้นมาด้วยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ ที่ถ่ายรูปวันนี้ไปหรือว่าถ่ายคลิปหรือว่าทำมีมใน TikTok เลสให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมตามไปกดไลค์เพจให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากเลย กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ เราจัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ กับ Sexy Lady Health and Wellness ครั้งนี้ถือว่าเป็นการฉลองครบรอบ หก ปีเต็มในการให้บริการลูกค้าทุกท่าน แล้วก็ลูกค้าของเราน่ารักมากๆค่ะ เรียกว่าใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องเลยนะ จนทำให้เราก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ด นะคะ ในการที่จะให้บริการลูกค้าทุกท่าน แล้วก็บอกเลยว่าใครที่เคยมาใช้บริการที่นี่นะคะ เราต้อนรับคุณอย่างอบอุ่นด้วยผิวพรรณที่ดี แล้วก็รูปร่างที่ดีใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่านะคะ ใครที่เป็นคนที่ทำงานหนัก แล้วก็ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ไม่มีเวลาดูแลผิวหน้า ประโคมผิวเอ่อประประโคมผิวหลายขั้นตอนแบบนี้นะ มาที่ Sexy Red ที่เดียวค่ะ ครบจบ เรียกว่าให้เวลาเราอาทิตย์ละหนึ่งชั่วโมงดูแลคุณได้จากภายในสู่ภายนอก ด้วยนวัตกรรมที่ท่านที่รักในเรื่องของการดูแลสุขภาพและความงามนะคะ ด้านหลังค่ะค่อยๆเดินออกนิดหนึ่งตัวเองตัวเองถือถุงสตาร์บัคอะ ถอยเอ่อหลีกทางให้คนด้านหน้าออกไปนิดนึงนะคะ ค่ะ เป็นบรรยากาศที่เรียกว่า
ฟิล์มน่ารักไหมคะ
นะทุกคนต้องดูแลสุขภาพเพื่อที่จะได้ไปงานแฟนมีตของน้องในทุกๆ ครั้งทุกๆ ปีนะคะ ใส่ใจสุขภาพตัวเอง มาดูแลที่นี่กับ Sexy Red ได้นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ มีใครยังไม่ได้ให้ของขวัญน้องบ้างคะ มีไหมเอ่ยยกมือหน่อย มีไหมเอ่ยคะ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ อันนี้คือยกมือบ๊ายบายอย่างเดียวนะ อ่ะฝั่งนี้ค่ะ น้องฟิล์มค่ะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้มอบของ อ่า ฝั่งน้องแจมมีใครยังไม่ได้มอบของให้น้องแจมมา ตัวเองเปิดทางให้คนนี้หน่อยค่ะ อ่ามาจ้ามาจ้า ใครยังไม่ได้มอบของอีกคะ ยกมือเลย เดี๋ยวจะเปิดทางให้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ เปิดทางให้คนนี้หน่อยตัวเอง แทรกตัวเข้ามา นี่ค่ะ อีกอีกหนึ่งคนค่ะ แจมหา มีใครยังไม่ได้มอบของให้กับน้องฟิล์มบ้างคะ มีไหมเอ่ย แจมเหรอคะ แจมจ๋า ฝั่งนี้ด้วย น้องแจม น้องน้องแจมด้านนี้หนึ่งคนค่ะ อย่าลืมนะคะ hashtag sexyless ให้เราด้วย ถ่ายทันไหมอะรูปเมื่อกี้ ทันไหมคะ โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณแจมและคุณฟิล์มอีกครั้งด้วยค่ะ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ แฟนคลับฝากมาให้ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ น่ารักมากๆนะคะ แฮชแท็ก sexy red ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สำหรับใครที่เป็นลูกค้า Sexy Red แล้วนะคะ request กับทางพนักงานทีมงานได้เลยนะ ว่าอยากให้ใครมาในครั้งต่อไปนะคะ